สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมขุนแผนเสาห้าคูณเศรษฐีหลวงปู่สีวัดโต่งโต้นนะฮะจังหวัดนครราชสีมาราชสีมาครับ หลวงปู่สีนะฮะท่านได้เรียนวิชาแป้งเทวดานาเศรษฐีจากหลวงปู่ทองในเขตเขาใหญ่นะครับ ซึ่งหลวงปู่ทองอาจารย์ท่านนะฮะ เป็นพระที่ถือสันโดษครับ ซึ่งตอนที่ท่านมรณภาพท่านมีเพียงแค่บาทหนึ่งใบ และย่ามติดตัวท่านเท่านั้นครับ ส่วนคัมภีร์ตำราพระเวทต่างๆ ได้ตกทอดไปถึงหลวงปู่สีนะครับ ที่เป็นศิษย์ของท่านที่ท่านบวชเรียนมาตั้งแต่ ยังเป็นสามเณรครับ ซึ่งขุนแผนที่พามาชมนะฮะ จะฝัง ตะกรุดเงินตะกรุดทองไว้นะครับ และยังมีจีวรของหลวงปู่สีด้วยครับ ด้านหลังจะเป็นหลังสิงห์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กันได้นะครับ ขอบคุณครับ